เรามาตามข่าวสารของดีแคลนไรซ์กันหน่อยนะครับโอ้โหเวสต์แฮมอยากจะได้จริงๆครับปักป้ายขายดีแคลนไรซ์ในราคา100ล้านปอนด์นะครับหลังมีหลายทีมรุมจีบเพียบอันนี้เป็นรายงานข่าวจากสื่ออย่าง ESPN นะครับบอกว่าเวสต์แฮมตอนนี้ต้องการค่าตัวของดีแคลนไรซ์เนี่ย100ล้านปอนด์เนื่องจากเชื่อว่าจะต้องมีหลายทีมที่อยากจะได้ตัวเขาในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้นะครับ สัญญาของมิดฟิลด์วัย 24 ปีอย่างไรซ์เนี่ยจะหมดลงในปี 2024 แต่มีออปชั่นสามารถขยายเพิ่มได้อีกปีหนึ่งซึ่งเวสต์แฮมเนี่ยอยากจะเก็บไว้ใช้งานต่อแหละแต่หากว่าถ้าจำเป็นต้องปล่อยจริงๆเนี่ยต้องไม่ใช่ในราคาที่มันถูกนะครับโดยเฉพาะเมื่อพิจารณาถึงสถานการณ์ปัจจุบันแล้วมีหลายทีมให้ความสนใจ รายงานล่าสุดบอกเลยว่าอาร์เซนอลครับสนใจดีแคลนไรซ์อยากจะได้ตัวเขามาเสริมทัพหลังจบฤดูกาลนี้เหมือนกับอีกหลายสโมสรไม่ว่าจะเป็นเชลซีแมนซิตี้แล้วก็แมนยู มีนิวคาสเซิลแล้วก็ลิเวอร์พูลด้วยนะครับ แล้วอาร์เซนอลเนี่ยต้องการเสริมแดนกลาง2คนเตรียมไว้ลุยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าแล้วเป้าหมายของอาร์เซนอลก็คือดีแคลนไรซ์มอยเซส ไกเซโดของไบรตันแล้วก็เมสันเมาท์ของเชลซีนะครับ ด้วยผลนี้เองจะไม่เวสต์แฮมออกมาตั้งค่าตัวของไรซ์ไว้ที่100ล้านปอนด์ใกล้เคียงกับสถิติปัจจุบันของเอนโซ เฟร์นันเดสที่ย้ายจากเบนฟิก้ามาอยู่กับเชลซี106ล้านปอนด์เมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมานะครับโอ้โหต้องมาตามแล้วว่าอนาคตของไรซ์จะเป็นยังไงต่อไปครับเวสต์แฮมอยากจะได้100ล้านปอนด์ขึ้นไปนะครับสูงจัดเลยทีมไหนจะได้ตัวดีแคลนไรซ์ไปครอบครองก็ตามกันยาวๆนะครับทุกคนมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะขอบคุณครับที่รับฟังนะครับผม